มีใครเคยสงสัยบ้างว่าทำไม konnichiwa kombanwa ถึงใช้วะตัวนี้ อย่าลืมกดหัวใจ เซฟคลิปนี้ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนด้วยนะทำไมใช้ตัวฮะทำไมไม่ใช้ตัววะ แล้วอ่านว่าวะได้ยังไง ในเมื่อตอนเรียนเนี่ยวะอันเนี้ยคืออ่านว่าวะ วะโออึนส่วนอันเนี้ยคือฮะฮะฮีฟูเฮโฮไม่ใช่หรอ เก็บไว้เป็นความรู้เล่น ๆ ได้นะคะ เผื่อใครถามจะได้ตอบได้konnichiwa เอาไว้ทักทายตอนกลางวัน เพราะว่ามาจากคำว่า konnichi konnichi แปลว่าวันนี้ แล้วที่วะต้องเป็นตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ เพราะว่าวะเนี้ยคือคำช่วยคำช่วยวะจะใช้ฮะแทนนะคะ แต่ว่าเวลาเป็นคำช่วยมันจะอ่านว่าวะ เออ มันจะอ่านว่าวะ แต่ถ้ามันเป็นคำศัพท์อย่างเช่นฮะฮะ hashi hasami พวกเนี้ยก็จะอ่านว่าฮะเหมือนเดิมนะอย่าไปเปลี่ยนเขา แต่ถ้าเขาเป็นคำช่วยก็จะอ่านว่าวะ ใช้ในการชี้หัวเรื่องหรือว่า topic ที่เราจะพูดค่ะkonnichiwa ก็คือวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนkombanwa ก็มาจากคำว่าคองบัง คองบังก็คือคืนนี้หรือเย็นนี้ เย็นนี้เป็นยังไงบ้าง ทีนี้ก็เลยกลายเป็นkombanwa และก็konnichiwa นั่นเอง แต่บางทีเราเห็นชาวเน็ตนะคะเขาเขียนว่าkonnichiwa แบบนี้ก็มีเหมือนกัน เป็นการเหมือนเขียนทับเสียง ให้มันดูน่ารักให้ดูวัยรุ่นขึ้นค่ะ แต่เรารู้ว่าkonnichiwa ที่ใช้ตัวนี้เขียนมีที่มายังไง มีเรื่องน่าสงสัยเกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรอีก ลองคอมเมนต์มาถามได้นะ บ๊ายบาย konnichiwa kombanwa。